One one two two.
ถึงก็พักผ่อนหย่อนใจอิ่มหนำสำราญด้วยอาหารจาก พี่น้องคนใจบุญ เป็นเจ้าภาพลงทาน มาเหตุให้พี่น้องได้อยู่ได้กินน้ำกันอิ่มหนำสำราญพักกันแต่เช้าจนฮอดเดี๋ยวนี้ครับแม่บุญช่วงเดินทางมาถึง เพราะฉะนั้นผู้ใดอยากฟังลำแม่ผมไม่ดังๆมันจะบาทเลยครับ
ขอบคุณ
โอ้แฟนคลับหลายแม่บุญช่วง
ขอบคุณ
มอบเวทีให้คุณแม่บุญช่วงเวทีผมแดงอย่างสวยงามครับที่แดนมหัศจรรย์ดอนป่าเปือย
มันซุ่มคนอยู่ทางนั้น
นะ
ขอให้เขามาอยู่น้ำกันแน่มีกำลังใจหลายมันเป็นงอนเป็นงอนอยู่ขอบคุณจ้าขอบคุณจ้า มาเที่ยวนี้แว่นตาก็ได้ใส่ ยาก็ได้กิน กินข้าวแล้วทั้งว่าท่านได้กินยาตอนทำงานสะก่อนเพราะว่าพี่น้องเนาะค่ะเที่ยวก็มา แม่เอ็ดแม่อ่อนเอื่อยก็มามาโอ้ ผมมีความสิเบา คันมาทางท่าบอสีเชียงใหม่เฮานี่ ก็อยากจะเริ่มลืมวัดดอนป่าเปื่อย เป็นสถานที่แห่งใหม่ที่มั่นคงและก็รู้อีกพร้อม มาเบิ่งต้นไม้เนี่ยพี่น้อง มาเบิ่งแน่จะเกิดแต่ปางใดถึงยังเมื่อเพิ่นคืออนุรักษ์ใจดีกระดอกกระเดือกเลย มันสิได้สิ่งเปรียบเทียบเออค่ะขอบคุณค่ะเอิญเข้ามาเข้ามาที่มาเว้านิทานใส่แค่ให้ฟัง นิทานเรื่องไหนพี่น้องอยากรู้บ่ ถ้าพี่น้องอยากรู้ตบมือเกิน แม่สวงที่ล่ำก่อนสร้างธาตุสุพนม เพราะว่าก็มาล่ำ วัด บางพวน ทุกปี สิบหกสิบเจ็ดปีแต่ปีนี้ เพิ่นก็สิร้องของเพิ่นเลยไปจ้างซุ่มใหม่มา ก็พื้นอัน ธาตุบางพวน ไปจ้างไว้ตั้งแต่สองเดือนผ่านมาแต่ปีใหม่แล้ว เพิ่นลาบ เพิ่นลาบหลายหนึ่งบ่ได้เงินเข้าวัด ได้เงินเข้าวัดปีปลายเกือบสองหมื่น ปีนี้ ไปจ้างไว้แล้วฉันก็เลยบอกท่านถามเพิ่นว่าเป็นเพราะหยังแต่ว่าพวกแม่ออกพวกขายดอกไม้อยู่หันว่าเป็นเพราะเด็กน้อย จากธาตุพนม อยู่อยู่ภาคอีสานของเฮานี่มีสองบ่อน บ่อนหนึ่งคือธาตุที่โพน บ่อนที่สองคือองค์พระธาตุ ธาตุตัวนั้นธาตุกระดูกหัวอก ตอนสร้าง เอาฟืนมาแต่ใสมาเผา ฟืนที่เผากระดูกของพระพุทธเจ้าของเรา มีฟืนซื้อว่าจังไดแน่ ก่อนสิเก็บกระดูกคืออัดได้แม่เสียดายเสียว บินไปแล้วผู้หนึ่งแล้วแม่นั่ง เสียดายน้องเสียดายนุ่ง แล้วว่าสาธุสาธุสาธุคุณครูบาอาจารย์ พ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักในตำบลใน อำเภอ ท่านในอำเภอในจังหวัดท่านผู้ว่า ท่านปลัด ท่านอบต ท่านนายก กลุ่มที่บริหารทุกๆกลุ่ม บ่ลืมภาษาบ้านเฮา บ่ลืมวัฒนธรรมนี่เอิ้นว่าบ่ลืมวัฒนธรรมนี่แหละคือวัฒนธรรมการแต่งตัวหมอลำก็คือกัน บัดที่นี่พวกขามาฮอดแล้วกินเขาอิ่มพอดี เลยสิเว้านิทานใส่แค่ให้พี่ให้น้องฟัง พี่น้องคันอยากเห็นชุดนี้เป็นชุดพิเศษ ก็มีผู้โพสต์ก็มีผู้ แซ่ผู้ขยายไปอยู่ดอกว่าเอาละ บุญเลยบุญบุญน้อยบุญใหญ่บุญไกลบุญกาบุญฉลองศรัทธาบุญปั้นเขาจี บุญเดือนสามเดือนสี่ บุญฉลองวัดป่าเปือย พวกพวกขา ต่อไปนี่ก็สิได้มาเรื่อยเรื่อยบ่เขินขาดจักที บ่ว่าน้องบ่ว่าพี่ มารวม เต่า โอ้ยละน้อ คุณลุง ละเมนว่าน้อนายอีกอย่างหนึ่งขอกราบไหว้องค์ท้าศักดิ์สิทธิ์ขอกราบไหว้องค์ท่านพระศักดิ์สิทธิ์ ครั้งหนึ่งสวงสียอมือนบอาศัยเกียรติเรื่องเก่า ขอโทษเอาดีก่อนมันเปิดกันว่ากัน เอาเด้อบัดเดี๋ยวขอกราบไหว้องค์พระธาตุอันศักดิ์สิทธิ์ขอประนมมือนบใส่หัวเขา แม่เอ้ยแม่ยาได้มีกำสองแต่ฉันคือว่าบุญทรงขอกล่าวเรื่องสิลำให้เพิ่นฟังแม่เอ้ยแม่ แม่กะโอ้น้อเอ้ยแม่สมัยมันสิวัน อย่างหนึ่งแม่บุญสวงสิเว้า สิเว้าสั่งก่อพระเจดีย์มีบ่อนใดมันผิดบ่ถูกตามคำเว้าเพื่อว่าฉันเดาโดนบนไปบ่ถูกซองเว้านั่นล่ะเว้าบ่ถูกตามของตามข้องผิดไปบ้างเล็กน้อยอภัยให้แก่ฉัน แก่ฉันอีกอย่างหนึ่งเว้าบ่ถูกตามข้องผิดไปบ้างเล็กน้อยอภัยให้แก่ฉัน เพื่อฉันเดาเบาเอ้ยน้อว่าบน ว่าบนมันบ่ถูกในซองเด้อใส่เด้ออีกอย่างหนึ่งบ่ถูกตามข้องผิด ข้องผิดกระจางใดไปบ้าง เล็กน้อยก็ลอยให้แก่ฉันแม่บุญสวงที่เว้ามาแต่คัง แต่คัง แต่คังสามกอพระเจดีย์ตั้งแต่คังกอพระเจดีย์นี่บ่ได้เราเว้าบ่ถูกตามความผิดไปบ้างเล็กน้อยอภัยให้แก่ฉันแม่บุญสวงที่กล่าวมาแต่คังสามกอพระเจดีย์มีบ่อนใดมันผิดบ่ถูกตามคำเว้าเชื่อว่าฉันเดาโดนบนไปบ่ถูกต้องเด้อคุณแม่บอกว่าถูกตัดพ้องผิดไปบ้างเล็กน้อยอภัยให้แก่ฉัน มันละเว้าเรื่องทางธาตุนั้นมันมีอยู่หลายสมัยเด้อใช่เด้อ ผู้ใดว่าก่อสร้างก่อสร้างตำนานท่าอ่างประวัตินี้แต่ก่อนแต่ก่อนไว้บอนแต่กกไว้บอนแต่เขา แต่เขาจำไว้จัง ขั้นหมูเว้าบ่ได้สันสิไลตามเห็นถ้าพนมเป็นที่เจดีย์ เที่ยวผักหอมฉันข้าวดัน เพิ่นมาประชุมกันอยู่หนองหานหนองหานใหญ่ ว่าสิเอาไปก่อนไหน สิเอาตอนไหน